นุ้ย
น้องนุ้ย <laughs> โอ้ชอบจังเลย
เดี๋ยวพี่นิพนธ์ก็จะเรียกน้องนุ้ยไง
<laughs> โหวันนี้แสดงว่าพี่นิพนธ์อารมณ์ดีแน่ๆเลย
รวมดีทุกวัน
เหรอคะเชื่อค่ะถึงได้ดูหนุ่มอยู่แบบนี้ไง ฝากหวานไหม
Thank you เราต้องอารมณ์ดี
<laughs> ค่ะโอ้แล้ววันนี้ดูตลาดดูหุ้นเลยคะพี่นิพนธ์
มันก็เหมือนเดิมนะเขาก็วนขึ้นเหมือนเดิมนะ
อืม
คือเซ็ตเนี่ยมันลงมันถ้า มันขึ้นมาแบบนี้คือหุ้นแบงค์ขึ้นได้เนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่มีแรงขายแรงๆเนี่ยเซ็ตมันก็จะไปได้นะแต่เราเข้าใจวินี่นะเราอย่าไปซื้อหุ้นเพราะว่าเซ็ตมันขึ้นแต่เราก็จะไปหาหุ้นซื้อหน่อยไหม
อ๋อใช่ใช่
พอเซ็ตมันจะเล้าให้เราอยากจะไปซื้อหุ้น
ค่ะ
ใช่ไหมเราเห็นแล้วตอนเนี้ยนะฮะสมมติเราเห็นแล้วว่า เฮ้ยสวัสดิ์มันขึ้นนี่เซ็ตขึ้นเราก็อยากซื้อ
อืมติดล้อ
แต่เราทำไมเราไม่ซื้อตอนนั้นนะ
ใช่ค่ะ
แต่ KTC เนี่ยยังไม่ขึ้นเห็นไหม KTC ยังไม่ขึ้นไง
ค่ะ
เราก็ต้องดูแบบว่ามันต้องละเอียดไงมันต้องละเอียดด้วยอย่างเมื่อตอนบ่ายก็มีข่าวเรื่องประมูล รถไฟ สายสีม่วงต่อขยายใช่ไหม
ค่ะ
คุณรับเหมาก็ขึ้นเลย
อืม
ตอนแรกนึกว่า ประมูลวันที่7 8 กรกฎาคม
อา
ไม่ใช่แค่ซื้อซอง
เป็น ค่ะพี่
แค่ซื้อซองยังขึ้นเลยรับเหมาอะ
อืม <laughs> แค่มีข่าวก็ขึ้นแล้วนะ
ยาวมันยาวแสดงว่าพอเต้นขึ้นเนี่ยคนก็อยากจะซื้อหุ้นเนี่ย ก็ไม่ได้วิเคราะห์ข่าวให้ดีใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ คือหุ้นรับเหมาแล้วยังไงมันก็ขึ้นนะครับมันเป็นธีมอยู่อะแต่พอไปไล่ซื้อเมื่อกี้
อืม
ITD 3 บาทติด10 ตังค์แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้องรู้หลักของการซื้อหุ้นเนี่ยนะครับก็ไม่ควรนะไม่ควรไปไล่ซื้อ
อืม
ถ้าเรารอซื้อ KTC ไหมมันยังไม่ขึ้นใช่ไหม
ค่ะ โอ้โฮ KCE เท่าไรอะพี่นิพนธ์
ไม่ใช่ KTC
อ๋อ
KCE เนี่ยต้องรอให้ลง เพราะว่าตอนนี้ที่ดีที่สุดก็คือต้องเอาฝั่งนี้ลงเพราะมันขึ้นมาเยอะใช่ไหม
ค่ะ
เอาอิเล็กทรอนิกส์ลงอะลงในระดับหนึ่งแล้วก็ยืน นะครับแต่ถ้าเซ็ตมีปัญหาอะไรเนี่ยหุ้นที่พร้อมขึ้นเนี่ยคือปูนใหญ่
อืม
เพราะปูนใหญ่ยืนละ ปูนใหญ่ยืนพร้อมที่จะวิ่งกลับกันแล้วนะปูนใหญ่น่าจะ จบรอบของการปรับฐาน
ค่ะ
นะครับคือแผนของตลาดมันจะวางแบบเนี้ย มันจะวางแผนไว้แบบเนี้ยนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยพอเครื่องมันติดใช่ไหม
ค่ะ
คนก็จะเริ่มนะเพราะว่าหุ้นขึ้นแบบนี้ใช่คือขึ้นวันหนึ่งไม่เยอะนะฮะ
อือฮึ
ขึ้นวันละ10 จุดอันนี้เขาเรียกหุ้นขาขึ้นแต่ในไส้ในอ่ะเราต้องดูดีๆนะ
ค่ะ อือฮึ
พอเราเข้าไปแล้วเราอาจจะไปติดก็ได้นะครับ
ค่ะ
ของเราก็ยังถืออยู่เหมือนเดิมนะก็กลุ่มรับเหมาเราก็ยังถืออยู่ก็ยังดีอยู่นะครับ ส่วนที่แนะนำมาสีชาหรือว่ายูเนี่ยก็ยังถืออยู่ได้นะวันนี้ก็เล่นดีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาก็เล่นดีใช่ปะ เนี่ยเขาก็เล่นอยู่ใช่ไหมเขาก็เล่นแบบว่าไม่ใช่อย่าไปไล่นะฮะแล้วก็เขาลงมาเขาก็ไม่ได้ไปแบบว่าขายลงไป90ตังค์ที่ไหนถูกป่ะ แบบนี้เขาถือว่าเขาเล่นดีนะครับ
ค่ะ
คือคนที่ทำหุ้นเป็นนะเขาต้องรู้ครับว่าเขาไม่สามารถโยนหุ้นกันได้
อืม
ในกอโยนไปในขอเขาต้องการรายย่อยเนี่ยเข้าไปต่อเป็นสะพาน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้สะพานที่นี่มันสำคัญเพราะรายย่อยของแบบพวกเราเนี่ยไม่ได้ไปทำร้ายใคร
อืม
เป็นเหยื่อต่างหากใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เราพร้อมจะไปเป็นสะพานให้เขาเราอย่าไปไล่ซื้อหุ้นนะฮะ
ค่ะ
เราซื้อแล้วเราก็ถือไว้นะฮะ
อืม
หุ้นที่มันลงมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะซื้อหุ้นที่มันขึ้นมานะอย่างแบงก์เนี่ยมันขึ้นใช่ไหม มันอาจจะขึ้นต่อไปอีกแต่เราดูปูนใหญ่ที่มันปรับฐานแล้วใช่ไหม
ค่ะ อา ปูนใหญ่
แล้วมันเริ่มยืนเราก็ไปดูว่าถ้าเราจะเล่นหุ้นที่ หุ้นทำเซ็ตก็ปูนใหญ่ใช่ปะ
ค่ะ
ปูนใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องเอาเดลต้าช่วยนะเซ็ตจึงขึ้นได้เลยใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเดลต้าเนี่ยเขาจะเอากลุ่มนี้ลงเดลต้าฮาน่า KCE เอาลงนะ
ค่ะ
ลงระดับไหนเนี่ยก็คือเดี๋ยวเรารู้ว่าจังหวะที่มันยืนไง ตอนนี้มันยังหรอกอย่าง KCE มันลงมันยังทำ low อยู่ volume ยังออกอยู่เห็นไหม
อืมๆ
volume ยังเยอะอยู่ฮาน่าเลยเนี่ยสภาพเดียวกันเนี่ยหรือว่าเดลต้าเนี่ยสภาพหรือว่ามันยังลงอยู่ มันจะเป็นแรงขายอ่ะนะฮะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้มีอะไรแล้วเขาก็ขายผู้ที่มันขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นสถาบันนะ
อืม
แล้วเขาก็ไปซื้อแบงก์ไปซื้อ นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะฮะ นะครับพอฝรั่งเติมเงินมาบ้างเนี่ยมันก็ขึ้นได้อยู่ นะครับ เพราะนั้นตลาดหุ้นพอมันเป็นขาขึ้นเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นแบบว่า วันนี้ขึ้น20วันนี้ขึ้น30อย่างเงี้ยไม่ใช่ขาขึ้นนะขึ้นลิฟต์มันไม่ใช่ขาขึ้นแต่ขึ้นแบบนี้เส้นเป็นขาขึ้นแต่สลับตัวขึ้นนะ
ค่ะ อืม
ในจังหวะที่เหมาะสมอะนะ
ค่อยอ๋อค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือหุ้นขาขึ้นอันนี้เรียกขาขึ้นก็จะขึ้น5ไง
อืม ค่ะพี่
อันนี้เป็นขึ้น5ของขึ้น3จะเป็นขึ้น5ของธนาคารเนอะไหมฮะ
ค่ะ
ขึ้น5ของขึ้น3ในของเซ็ต
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เป็นขึ้น5ของธนาคารเนี่ย 1 2 3 4แล้วก็5นะฮะ
อืม ค่ะ
ครับของธนาคารก็ดูอีกว่าตัวไหนก็เป็น K-Bank นะฮะ แบงก์เทพเนี่ย1 2แล้วก็อย่าง3ยังไม่มีเลยนะฮะแต่ K-Bank เนี่ย3
ค่ะ
4กำลังจะทำ 5นะครับมันต้องดูละเอียดเป็นรายตัวเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
สำหรับคำแนะนำของพี่ก็คือ ยังเล่นได้อยู่นะครับ
ยังเล่นได้อยู่
อย่างเราดู STA STGT ใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้รอ คือไม่ใช่ไปซื้อที่มันขึ้นไปแล้วหรอกไหม
ค่ะ
เขามีอะไรเสียเลย ก็แค่คนงานติดใช่ไหม ติดโควิดติดแล้วเดี๋ยวพอมันหาย14วันมาทำงานต่อไหม
อืม ค่ะ
แต่เขาก็ต้องปิดโรงงานไปใช่ไหมแต่มันยังไม่ใช่นะเพราะมันยังลงอยู่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันยังลงอยู่แล้วมันก็ลงแบบแต่มันลงมา แบบนี้ถือว่าลงมาเยอะ
อืม
มันก็อาจจะยืนนานต้องหาจังหวะที่มันยืนได้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปซื้อหุ้นที่มันขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีปัญหานะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเซ็ตมันขึ้นมันจะเร้าใจลองถามตัวเองดูว่าวันนี้เฮ้ยหุ้นขึ้นซื้ออะไรดีนะฮะ
ค่ะ
นะครับมีตัวหนึ่งก็เห็นมันเล่นอยู่กันกุลวอลุ่มเข้ามาเลยนะ ไม่รู้เรื่องอะไรแต่วอลุ่มเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะช่วงบ่ายนะฮะ ก็อยู่ในช่วงของถ้าสมมติว่าจะเป็นหุ้นเทคนิคนะกันกุลเนี่ยนะ พี่ไม่แนะนำให้ซื้อนะพี่แนะนำเทคนิคให้นะฮะ เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วเนอะไหมฮะ
ค่ะ
มันขึ้นมาเนี่ยสองแท่งวีคเลยนะ2 สัปดาห์เนี่ยขึ้นมาแล้วจะไปชนไฮเดิมละถูกไหม อันนี้พี่ไม่แนะนำซื้อนะถ้าซื้อมันต้องซื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
สัญญาณซื้อมันเกิดขึ้นตรง3.64 นะครับ
อะฮะ
วันนี้มันเป็นสัญญาณชูดแต่วอลุ่มมันเยอะ
ค่ะ
คือวอลุ่มมันเยอะมากเลยในระหว่างทางที่มันยังไม่ทำ new high อ่ะตรง high ของมันเนี่ยนะ 1,400 ล้านเนี่ย high เดิมนะที่4.24 บาทนะครับ แล้วก็มี high กว่านั้นอีกทีหนึ่งก็ ตรง high รอบนี้4.24 บาทนะ volume มัน
อ๋อ
1,400แต่วันนี้มันยังไม่4.24 บาท volume มัน 2,600 ไง
ค่ะ
คือในระหว่าง sideway แล้ว volume มันเยอะแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปไล่ซื้อหรอก
อืม
ในความคิดพี่นะก็ไม่ต้องไล่ซื้อหรอกคือมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอนั่นมันก็ต้อง
ค่ะพี่
correct ละแต่ว่ามันบอกว่ามันจะไปแล้วล่ะก็ดู time frame day เนี่ยนะ
ค่ะ อะฮะ
มันเหมือนกับว่ามันกำลังจะ settle ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ โดยลักษณะของ time frame week เนี่ย คือมันปล่อยให้ลงไม่ได้อะ
อืม
คือถ้าสัปดาห์นี้มันไม่ขึ้นนะ week มันจะตัดลงเลย
ค่ะ
พอตัดลงปั๊บเนี่ยสภาพของทางเทคนิคของมันนะ มันจะเหมือนกับ STGT นึกออกไหม
อ๋อจะเหมือน
คือไหลลงไหลลงไหลลงเพราะคนเล่นหุ้นมีสองพวกคือพวกเทคนิค
ไหลลงค่ะ อืม
เขาไม่สนหรอกก็ทำตามเทคนิคใช่ไหม
ค่ะพี่
แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ใครเล่นมาเนี่ยอันนี้พี่ cover เทคนิคเนี่ยพี่ไม่ได้นำพี่ซื้อนะ
ค่ะ
cover เทคนิคให้ก็คือว่าหุ้นตัวนี้สุดท้ายแล้วจะไปนะ
อ๋อ
สุดท้ายแล้วจะไป แต่คนที่ซื้อวันนี้เพราะเรื่องอะไรไม่รู้อะ
ค่ะ
ซื้อหุ้นคืนอะไรหรือเปล่าอะไรพี่ก็ไม่รู้นะไปเช็คข่าวดูมันต้องมีข่าวนะ
ค่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ดูดีนะ
อืม อืมทรง
คือภาพใหญ่ๆดูดีนะฮะ
เทคนิคดูดีอื
แต่ภาพเทคนิคเนี่ยดูดีแล้วล่ะนะฮะคือเขามีเงินที่มาทำให้กราฟ
ม ค่ะ
week ไม่หลุดเนี่ยนะ
ค่ะ
แสดงว่ามีตังไง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าแสดงว่ามีความตั้งใจอ่ะที่จะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะการคุณนี่พี่ก็เคยเจอเขาในงานของคุณม่อน
อาใช่ค่ะคุณสมบูรณ์
ด็อกเตอร์อะไรนะพี่จำชื่อเขาไม่ได้ด็อกเตอร์สมบูรณ์
ดรสมบูรณ์ค่ะ
ก็เคยให้นามบัตรที่มาเนี่ยก็ดีกันนะไม่ได้มีอะไรกันนะแต่นี่กำลังพูดถึงหุ้นครับเพราะเขาคงไม่ได้มายุ่งเรื่องราคาหุ้นนะ
<chuckles> ค่ะ อา
ครับเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะมี โรงไฟฟ้าในเวียดนามอะไรเนี่ยนะแล้วก็มันตอนนี้ก็คือว่า
ค่ะ
cycle ขาลงของเขาเนี่ยมันจบมันกำลัง เริ่ม cycle ขาขึ้นใหม่
อืมอ๋อเริ่มไซเคิลมา
เริ่ม cycle ขาขึ้นใหม่นะฮะ
ค่ะ
ก็เราก็สังเกตว่ามันก็เป็นตัวเล็กอยู่ดีอ่ะ
<laughs> เนาะแต่ก็
มันไม่ใช่กราฟมันเป็นตัวเล็กอยู่ดี
สวย
ตัวเล็กมันก็โตได้อะใช่ไหม
<chuckles> ค่ะพี่
เนี่ยกำลังจะพูดมาเพื่อจะจบตรงนี้ว่าเวลาเลือกหุ้นเนี่ยก็เลือกหุ้นลักษณะนะ
อืม
แต่ถ้าเราอยากจะเล่นหุ้น index หุ้นใหญ่ยืนละซื้อเยอะได้หรอกไหมฮะ
อืม
ซื้อเยอะๆได้ แล้วก็อาจจะขึ้นไป
ค่ะ
high เดิมอาจได้มา 10% อะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็ซื้อเยอะได้แต่ถ้ามาซื้อหุ้นที่เราเล่นกันอยู่สีชาอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
มันซื้อเยอะไม่ได้นะ
<chuckles>
ต้องเลือกประเภทให้มันถูกนะครับ
อืม
TFEX กลางวันมันย่อใช่ไหมแล้วพี่ก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ตรงไหนนะฮะแต่มันย่อแล้วนะมันจะต้องลองนะว่ามันจะเป็นขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ มันก็ขึ้นจริงๆนะมันก็ย่อไปแล้วเมื่อตอนกลางวันนะ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยเราจะไม่มีทางรู้ว่าย่อตรงไหนแต่ไปย่อเอาละมันเป็นขาขึ้นย่อตรงไหนก็ต้องเอาก่อนเพราะเมื่อกลางวันมันย่อเมื่อกลางวันเนี่ยพี่จะบอกว่า พี่ไม่รู้มันย่อตรงไหนมันจะย่อกลางวันแล้วอาจจะย่อเย็นก็ได้ใช่ไหม
ค่ะพี่
อันนี้เราไม่รู้นะครับ
อืม
แสดงว่าวันนี้ฝรั่งซื้อเพราะอะไรฮะเพราะฝรั่งเนี่ยเขาไม่สนใจวันศุกร์หรอก คนไทยสนใจวันศุกร์ก็จะขายหุ้นกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝรั่งก็ไม่สนหรอกนะครับฝรั่งเขาไม่สนนะฝรั่งเขาก็
อืม
มันจะวันศุกร์เป็นอะไรเขาไม่สนใจแหละเพราะเขาถือหุ้นเขาก็ถือยาวไปแล้วเขาขายเขาขายแหลกใช่ไหม
ค่ะพี่
สัญญาณดีของต่างชาติคือเขา long TFEX เนี่ย ตั้งแต่นะเซ็ตขึ้นจาก970นะ
อ๋อ
เนี่ยถือ
ค่ะ
position long สูงสุดนะ
อืม
คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็นแสน contract เนี่ย
ค่ะ
นะครับ ตอนที่เซ็ตทำคลื่น5ของคลื่น3เนี่ยนะ
อือฮึ
เวลาเราพูดถึงคลื่นเราต้องรู้ว่าคลื่นอะไรนะ
ค่ะ
คลื่นของเซ็ตนะเป็นคลื่น5ของคลื่น
คลื่นของเซตคลื่น 5
3แต่คลื่นของแบงค์เนี่ยเป็นคลื่น5
อืม ค่ะ
มันไม่มีคลื่นย่อยนะฮะเอาว่าเซ็ตทำคลื่น3นะครับ แต่แบงค์เนี่ยทำขึ้นใน time frame day ทำ5โอเคไหม
ค่ะ
ไม่แบงค์ไม่มีคลื่นย่อยแบงค์ไม่มีคลื่นย่อยนะฮะแต่เซ็ตเนี่ยมันประกอบด้วยหลายกลุ่มมันเลยมีคลื่นย่อยนะฮะ
ค่ะพี่ อืม
เวลาจะพูดก็ต้องพูดถึงว่าเป็นอะไรนะฮะ
เป็น คลื่นของตัวไหนอืม
เป็นอะไรอย่าง ถ้าพูดถึง KCE อยู่ขึ้นหนึ่งกับ week อยู่ นะ
ค่ะ
ขึ้น day นับไม่ได้
<chuckles>
นับไม่ได้
ค่ะ
ไปดูกราฟ day ไม่ได้ดูกราฟ week อย่างเดียวนะฮะ
อืม
ก็เซ็ตก็ถ้า 1,650 เนี่ย เราจะเห็นว่าก็ไม่ต้องรีบขึ้น
ไม่ต้องรีบขึ้นค่ะ
ถูกไหม เพราะพอถึงแนวต้านมันจะถูกขายไง
อืม
มันจะถูกขายออกมาจากพวกที่เขาเล่นเทคนิคของหุ้นใหญ่นะหุ้นทำเซ็ตเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะ short ออกมาใช่ไหม
อื้อฮือ
คือเขาก็จะลองมาตัวนี้นะเราจะเห็นเย็นเนี่ยจะมี block trade อะไรลองมาด้วยนะเพราะพี่ก็เห็นหุ้นกลุ่มน้ำมันปตทอะไรพวกนี้มันขึ้น
อา กำลังจะถามเลย
หุ้นบล็อกอ่ะหุ้นบล็อกมันขึ้นนะ
ค่ะ
หุ้นบล็อกขึ้นเพราะนั้น ก็พอ ถ้าพี่เล่นบล็อกนะ หรือว่าพี่เล่น DW ของเซ็ต50เนี่ยยังไง
ค่ะ
1,650 พี่ก็ต้องขายก่อนใช่ไหม
อืม
เพราะนั้นเซ็ตอ่ะวันจันทร์มันอาจไม่ได้เห็นภาพที่บวกแบบนี้เพราะมันไม่จำเป็นไง
ค่ะพี่
เนื่องจากว่าเซ็ตขึ้นรอบนี้ถ้าเราไปดูในกราฟนะกราฟวีจะเห็นว่าขึ้นมา4 สัปดาห์นะ
อืม
ขึ้นแบบชันเลยนะ
ค่ะ
แต่ขึ้นแบบชันนะแต่กราฟ
ชัน
day เนี่ยไม่ชันกราฟ day เป็นการขึ้นแบบ smooth นะ
ค่ะ
ขึ้นแบบสม่ำเสมอนะกราฟ day ของเซ็ตเนี่ย
อืม
ดูสวยนะแต่ไส้ในเนี่ย หุ้นของเราหลายตัวที่เราถือมาก็ไม่ได้เสียหายเลยนะก็ยังดีอยู่สรุปว่า
ค่ะ
TFEX อ่ะ เราก็มองว่า ถ้าราคาแถวเนี้ยมันปิดก่อนก็ได้ถ้าเราลองมาจากข้างล่างใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
มัน981อ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ายังไงวันจันทร์ตอนเช้าว่าถ้ามันเปิดโดดมันก็ขายอยู่ดีอ่ะ
อืม
เปิดโดดมันก็เป็น short อยู่ดีอ่ะสมมติว่ามันบวก16จุดตอนเช้าวันจันทร์นะ
ค่ะ
มันก็1650 1650ยังไงก็ต้องย่ออยู่ดีอ่ะนะฮะก็เป็น short อยู่ดีนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าใครคิดจะถืออ่ะ มันก็ต้องถือมาจากวันที่พี่บอกว่าไอ้วันที่มันขึ้นไปครั้งแรกตอนผ่าน980นะ
ค่ะ
<laughs> มันลงมานะ9969นะเงี้ยคือก็ยังมองว่าการเล่นสั้นเนี่ยนะฮะการเล่นสั้นของ TFEX เนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีพลังมากกว่าการที่เล่นถือยาวๆแบบทองคำ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ส่วนทองคำเดี๋ยวคืนนี้เราก็เจอกันนะเราก็บอกไปหมดแล้วว่าต้องทำยังไงตอนนี้ก็
ว้าว ใช่แล้ว ค่ะ
1892ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ยังไงก็เขาก็ลงมาจาก 1,900 ก็ถือว่ามีการย่อนะครับมีการย่อแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ย่อมาก็ไม่ควรหลุด1870ถูกไหม
อืม
ก็เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนแหละเดี๋ยวถ้ามันเป็นแท่งแดง
ค่ะพี่
ยาวๆนะฮะ
อือฮึ
หรือว่า ดู time frame 120เนี่ยมันเป็นการขึ้นต่อเนื่องที่ยังไม่จบของการขึ้นจากเมื่อวาน
ค่ะ
นะครับแต่อาจจะมีการย่อได้นะครับ มีการย่อได้ก็เดี๋ยวรอย่อลอง
เดี๋ยวรอย่อหลอก
รอย่อลองนะ
อืม
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงครึ่งท้ายนะเพราะนั้นก็ไม่ต้องเล่นเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
เยอะมันควรเยอะไปจากข้างล่างนะ
<chuckles>
ข้างบนก็คือถ้าเทรดตั้งก็เทรดแบบสม่ำเสมอ5 คอน10 คอนอะไรก็เล่นแบบสม่ำเสมอไปนะฮะ
ค่ะพี่นิพนธ์
วันนี้ก็จะประมาณนี้แหละส่วนใครที่ถามหุ้นตัวนี้อะไรไหมเนี่ยเขาหมุนหุ้นเล่นนะ
<chuckles> ค่ะ
ฮะ ยูก็ตาม pattern ของ double bottom ก็บาท30ถ้าผ่านบาท 14ได้ก็เขายังไม่ได้เกเรนะ
ยูเหรอ อืม ค่ะ
ยูเขาเกเรเลยเหรอ
<chuckles>
มีเกเรไหม
ไม่นะคะ
เขาเกเรป่ะ คือแนะนำเมื่อวานก็ซื้อเมื่อวานนะ
อืม
แล้วก็ถือไปนะฮะแต่มาถามบ่อยๆนะฮะ
ค่ะ
พี่ไม่ได้คนทำหุ้นนะครับเขายังเล่นดีอยู่ไหมล่ะ
อา ค่ะ
หลุด1 บาทก็ stop loss ใช่ไหม
อืม
เมื่อเช้ามันขึ้นแรงขายไปก็ซื้อกลับนะเขายังเล่นอยู่ไหมล่ะเราไม่ต้องไปเล่นอะไรแล้วนะฮะเราซื้อมาเมื่อวานเราก็ถือไว้เฉยๆนะฮะ
ค่ะ อืม
เราไม่ต้องเล่นอะไรเราไม่ต้องเป็นคนทำหุ้นขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็ไม่สงสัยเรารู้ว่าอ่ะถ้าเราจะเอาบาท30เราก็ต้องยอม stop loss ตอนมันหลุด1 บาท โอเคป่ะ
ค่ะพี่
อันนี้เป็นวิธีการที่เล่นหุ้นได้ทุกตัวเมื่อสัญญาณมันมา
ค่ะ
ไม่ต้องไปกะไปเก็งไปซื้อก่อน
อืม
รอมันจะมาแบบนี้มันไม่ใช่พอมันมาแล้วเราก็ค่อยเล่นใช่ไหม
ค่ะพี่
อันนี้เป็นวิธีเล่นหุ้นในแบบว่าคุณจะไปรู้ได้ไงเขาจะเล่นวันไหนใช่ไหม
อืมใช่ใช่ค่ะ
คุณไม่รู้หรอกเพราะนั้นพอเขาเล่นปั๊บเนี่ยเขาเพิ่งเล่นใช่ไหมเล่นรอบมาย่อลงไป8 4รอบนี้เขาเล่นขึ้นมาพอเบรกบาท1 ตังค์เมื่อวานเราก็ซื้อบาท4 ตังค์บาท5 ตังค์กันใช่ไหม
ค่ะ
ก็แค่นั้นนะใครขายเป็นเมื่อเช้าบาท16 ตังค์พอใจขายเลิกก็เลิกไปใช่ไหม
อือฮึค่ะ
พอใจถือต่อก็ถือไปนะฮะก็ยังไม่ผ่านบาท14ก็ยังไม่ไปไหน
ค่ะ
มันจะผ่านได้ไงเมื่อเช้าไปล่ากกันแรงๆขนาดนั้นใช่ไหม
<chuckles> ใช่
แต่เล่นแม่เล่นเนี่ย800 กว่าล้านใช่ไหม
อืม
รุ่น840 ล้านก็เล่นอยู่เล่นก็ไม่ได้เล่นน่าเกลียดอะไร
ค่ะพี่
ตามสไตล์ของเขานะฮะ
อืม
แต่ถ้าถึงผ่านบาท14ไปบาท30แล้วเวลาปรับฐานเขาก็รุนแรงนะ
ค่ะ
เขาก็รุนแรงนะเขาก็จะปรับฐานรุนแรงสีชาก็ยังโอเคอยู่จะเป็นแท่งเทียนอะไรโดจิอะไรเนี่ย
สีชา
ก็ขึ้นมาเยอะนะจากวันแนะนำ
ค่ะ
17 บาท 40อ่ะ
อืม7
ขึ้นมาเช้าเกือบไปเกือบ25ใช่ไหม
ค่ะพี่
ขึ้นเยอะก็ปรับฐานก็ถือว่าธรรมดาหัวรุ่มก็ไม่ได้ออกอะไร
ค่ะ
ก็ดูต่อไปนะครับ
อือฮึ
ส่วนใครที่ขายที่เป็นไอไปแล้วก็รอนานนะ
ค่ะ
หุ้นดีต้องไม่วิ่งขึ้นน่ะพี่สรุปนะ
อือฮึ
ถ้าดีจริงอ่ะที่เป็นไออ่ะมันขึ้นจาก4 บาทนะ รอบนี้4 บาท6 บาท8 บาทเนี่ยต้องยืนนานนะ
อืม ค่ะ
ยืนนานให้นักเก็งกำไรออกนะเอาให้แบบทนไม่ได้แล้วก็ค่อยค่อยขึ้นต่อ
อืม อืมค่ะ
อันนี้คือหุ้นพื้นฐานนะ
อะฮะพี่
เพราะว่าที่เป็นไอมาสไตล์หุ้นพื้นฐาน
Triple I เนี่ย
นะครับไม่ต้องไปตามที่เป็นไอเป็นสไตล์พื้นฐานก็ แล้วก็ ใครถือมาจากข้างล่างเราซื้อกัน10 บาท 40เนี่ยก็ถ้าอยากถือต่อก็ถือไปไม่เป็นไร
อา ถือได้
แต่มันอาจจะเท่าทุนก็ได้นะ
อืม ค่ะ
เพราะการปรับฐานยิ่งเยอะยิ่งนานยิ่งดีสำหรับการวิ่งขึ้นไปข้างหน้านะ
ค่ะ
ครับเราจะเห็นว่าเขาไม่ได้เกเรอะไรใช่ไหม ก็ไม่มีใครขายออกมาถูกไหม
ค่ะ
ไม่มีแบบว่าอยู่ดีๆก็ขายออกมาแบบ โอ้โหวันนี้200 ล้านหุ้นอะไรหน้าแตกกันหมดอะไรเงี้ยนะ
อืมค่ะพี่
ไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ถือว่าโอเคละ ว่ากันตามพื้นฐานไปใช่ไหมก็การถือลงทุนไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึโอ้โฮแต่ KBank นี่ก็ยังขึ้นอยู่อีกเนาะพี่นิพนธ์เนาะ
ก็มันก็ไม่ผมเมื่อวานก็ราคา129ราคาไฮอ่ะ
ค่ะ
คือเราหุ้นแบงก์เนี่ยเราเล่นหุ้นแบงก์เราไม่ถือว่าเราต้องซื้อมาเยอะหน่อยไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราต้องการ spread น้อยๆอ่ะเราไม่ใช่บอกว่ามาซื้อแถวนี้นะฮะ
อืม ค่ะพี่
พี่ก็คิดว่าถ้าหุ้นจะขึ้นนะถ้าแบงก์จะขึ้นนะก็คือ K-Bank อ่ะ
KBank นะอืม
ที่ขึ้นได้ดีที่สุด
ค่ะ
เราขึ้นถึงไหนยังขึ้นอยู่นะ
อืม
ครับ แต่ถามว่าแถวนี้แนะนำให้ซื้อไหม พี่ว่ามันไม่ค่อยได้ตังค์แล้วมั้งนะฮะ
ค่ะ
K-Bank ถ้ากราฟ week ขึ้นกลับขึ้นมาสัปดาห์แรกนะฮะ
ค่ะ
มันก็คาดหวังของการขึ้นต่อไปได้นะครับ K-Bank เนี่ยลงมาแล้ว ปิดไม่ต่ำกว่ามันมาปิดต่ำกว่า 121.5 ไงใน time frame week เนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับเนี่ย week อะรอบแรกมันขึ้นมา 121.5 แล้วพอมันมาปิดเนี่ยมันปิด 118.5 วันหนึ่งนะปิดต่ำกว่า
ค่ะ อืม
สมมติว่าเราอะลุ่มอล่วยแล้วกันนะฮะ
<chuckles>
คือ K-Bank เนี่ยขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน200 week นะครับโดยภาพความเทคนิคเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะผ่าน200 week ขึ้นไปไม่ถึงว่า จะต้องไม่หลุด141 บาทลงมาอันนี้เขาเรียกเทรนเนี่ยยังอยู่ คราวนี้พอลงมาตรงแนวระดับเนี้ยนะครับก็ไม่ได้หลุด
ค่ะ
stop loss ที่113ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นการขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะ rebound แค่ครึ่งทางของที่ลงมา เพื่อทำ A B C นึกออกไหมครับก็เรียกปรับฐานใหญ่
ค่ะ
มันเป็นหุ้นใหญ่
ค่ะ
คือขึ้นไปเนี่ยไม่ผ่าน200มันด้วย
อืม
ไม่ผ่าน200 week ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ในวันเดียวกันเลยนะคือไม่ผ่านทั้งคู่นะฮะแล้วเวลาลงมาก็เจอขายลงมานะฮะแล้วก็ถูกลดน้ำหนักด้วยเพราะนั้นพี่ก็มอง
อือฮึ
KBank เป็นแค่ rebound นะฮะ
ค่ะอ๋อเป็นแค่นี้
rebound ก็จะมี rebound ครึ่งทางไหม
<chuckles>
ก็ง่ายๆเอา100ราคาสูงสุด155นะฮะลบ118นะฮะกี่บาทเอา2หารก็ rebound ครึ่งทางนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะประมาณนั้น
อืม
นะครับก็จะเป็นหุ้นที่เด่นสุดในกลุ่มธนาคารนะครับ
ๆค่ะพี่
ก็ฝรั่งกลุ่มนึงขายฝรั่งกลุ่มมาซื้อนะฮะความคิดเห็นก็แตกต่างกันแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าใน time frame week ของ KBank เนี่ยมันเป็นสัญญาณซื้อนะ
อืมอา
และ day กำลังจะเป็นขาขึ้น
ค่ะ
นะกำลังจะรอบที่จะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ใน time frame day นะครับ
ขึ้น รอบใหม่
ซึ่งก็ต้องระมัดระวังแถวๆนี้แหละเพราะมันอาจจะเป็น
ค่ะ
A แล้วเด้งมาเป็น B แล้วลงทำ C หน่อย
อืม
ก็ได้ นะครับก็สรุปว่าเป็นหุ้น rebound
ค่ะ
ถ้าหุ้นขาขึ้นก็คือว่า ต้องผ่าน155
อือฮึ
ถ้าเรามองว่ามันเป็นขาขึ้นนะ
ค่ะพี่
ถ้าเราจะซื้อตรงเนี้ยเราต้องมองว่ามันผ่าน155พี่มองไม่ผ่าน
155 โอ้โฮอีกตั้งเยอะแน่ะ
พี่มองไม่ผ่านเพราะพี่ยังไม่เห็นปัจจัยคือหุ้นพวกนี้มันเป็น variation นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
พี่คิดว่าเขาซื้อมาเพราะว่าวันนั้นเขาซื้อมา 12,000 แล้วก็ล่างขึ้นมาตรงนี้เพื่อมาขายก็นั่นเอง
อืม
แต่มันก็ไม่ง่ายถูกไหมเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าเขาทำมูดตลาดได้นึกออกไหม
อะฮะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะมาแล้วใช่ไหมเราดูหุ้นวันนี้เลยที่มันขึ้นเราเห็นเลยเฮ้ย AOT มา
AOT
ปตท.
อา
มา สองตัวนี้ก็พอละเซ็ตบวก11จุด แค่สองตัวนี้ ไอ้นี่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแหละพอมาเสร็จเอาเดลต้าลงถูกไหม
ค่ะ
ปูนใหญ่พร้อมขึ้นถูกป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแหละเซ็ตจะลงได้ยังไงเมื่อเขาเตรียมพร้อมมาอย่างนี้เลยว่าปูนใหญ่พร้อมขึ้นถูกไหม
โอ้โฮ
แล้วก็เดลต้าก็คือกดลงเพื่อพร้อมที่จะช่วยถ้าเกิด
ค่ะ
เดลต้ามันจะช่วยช่วงที่เกิดมีปัจจัยอะไรที่ลบแรงๆแล้วเซ็ตไม่ไหวใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะดันเดลต้าขึ้นถูกป่ะ
อืมจริงด้วยอะพี่นิพนธ์
เพราะฉะนั้นตลาดเขาจัดการอยู่แบบลักษณะแบบนี้นะฮะว่าให้เซ็ตไปขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
เพื่อให้เหมือนต่างประเทศ
โอ้โฮ
เขาจัดการอยู่เราต้องพยายามเข้าใจภาพของตลาดแบบนี้นะฮะให้ได้นะว่า
ค่ะ
ถ้าเรา เป็นคนตัวใหญ่
ค่ะ
เราก็ รอซื้ออะไรอ่ะ ปูนใหญ่ใช่ไหม
ปูนใหญ่
ปูนใหญ่ฮะเพราะว่าถ้าเขาจะเอาเซ็ตขึ้นไป 1,650 มีคนพูด 1,700 ใช่ไหมเขาต้องเอาปูนใหญ่ขึ้นเพราะปตท.อ่ะ
ค่ะ
มันก็เสียวน้ำมันไง
อืมใช่ค่ะ
แต่ปตท.เขาโปรยข่าวมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะออกมาอีกโปรเจกต์ EV เดี๋ยวก็ปล่อยมาอีกโปรเจกต์
อื ม
EV นะฮะ
ค่ะ
เพราะฝรั่งเพิ่งขายปตท.ไปที่ขึ้นไป44 ขายแบบเละเลยนึกออกไหม
อืม ค่ะ
แล้วลงมารับกับ37 ก็ปตท.ก็เห็นว่าปตท.ขึ้นมารอบเนี้ยเหมือนไม่มีแรงขายถูกไหม
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
ก็หุ้นมันก็กลับมาอยู่ที่เราหมดอ่ะ
อ๋อ
ทุกครั้งที่เราสูงอ่ะ หุ้นก็กลับมาอยู่ที่เรา ฝรั่งก็ขายมากแล้วก็หนีออกไปนึกออกไหม
ค่ะ
ก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับเพราะอะไร P เราไม่โต
อืมๆ
เรา GDP เราไม่โตใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่เรามีตังค์เยอะไง
<chuckles>
เรามีทุนสำรองระหว่างประเทศวันนี้ 2.5 แสน
ค่ะ
1 ล้าน ดอลลาร์นะ
อืม
แสดงว่าสภาพคล่องในประเทศเราแบบมากมายมหาศาลเราเป็นประเทศที่รวยนะ
ค่ะ
มีเงินเหลืออยู่ในระบบไม่รู้ไปทำอะไรก็มาเล่นหุ้นกันเนี่ย
อืม
มากมายมหาศาลเลย
ค่ะ
แต่ไม่มีคนทำมาหากินนะ
อืม
เหมือนกับว่าทุกคนมาเล่นหุ้นหมดอ่ะใครปลูกข้าวอ่ะ
อ๋อ <chuckles>
สมมติว่าถ้าชาวนาก็มาเล่นหุ้นใครปลูกข้าวอ่ะ
ค่ะ
พี่กำลังอธิบายแบบวิธีการแบบง่ายๆนะ
อืม
ว่าถ้าทุกคนมาเล่นหุ้นหมดนะประเทศมันไปไม่รอดนะ ใครขับแท็กซี่อ่ะ ใครทำงานพวกนี้ล่ะ
อืม ค่ะ
เอาพม่ามาทำไหมอีกหน่อยพม่ายึดเมืองหมดถูกไหม
อืม
อย่างเงี้ยก็คือว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ว่าคนไทยมีแต่เงิน แล้วไม่รู้จะทำอะไรเลยมาเล่นหุ้นกัน
โอ้โฮ
ภาพเป็นแบบนี้อยู่
ค่ะ
ประเทศอื่นเขาจะคิดออกว่าเขาจะทำอะไรใช่ไหม
อา
แต่ประเทศไทยเนี่ยคิดไม่ออก แต่มีตังค์แต่คิดไม่ออก
<laughs> ก็เลยมาเล่นหุ้นเหรอ
ก็มาเล่นหุ้นกันไง
ค่ะ
พวกพี่ถึงรวยไงพวกโบรกเกอร์ตอนนี้รวยมากนะคุณโบรกเกอร์ไม่เคยขึ้นแบบอดทนทนทานแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
คุณโบรกเกอร์ขึ้นดีกับทุกทั้งหมดเลยนะแล้วปีนี้โบรกเกอร์จะเป็นปีที่ประกาศกำไรได้ดีด้วยนะฮะ
โอ้โฮ
จากโควิดมาโบรกเกอร์เนี่ยนะโอ้โหแบบเหมือนกับ คือมันเป็นแพลตฟอร์มที่เราเป็นออนไลน์อยู่แล้วถูกไหม
ค่ะๆโอ้โฮสบายเลย
เจอโควิดแล้วก็ work from home ใช่ไหม
<laughs> เขา
control ผ่านแนะนำลูกค้าผ่านกลุ่ม Facebook ผ่านอะไรได้หมดถูกไหม
ค่ะ อืมระบบพร้อมด้วยอะเนาะ
ถ้าเข้าถึงเลยอย่างลูกค้าพี่ก็เข้าถึงพี่โดยตรงเลย
ค่ะ
แทบไม่ต้องผ่าน marketing เลยนะ ลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มที่เข้ามาเนี่ยนะ
ค่ะ
Facebook รับเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
20,000 รายอย่างพี่ก็แนะนำปึ้งทีเดียวนั้นต้องผ่าน marketing กี่คนส่งข่าวเลยหมดเลยใช่ไหม
อืม
อันนี้ปึ้ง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 จบหมดเลยถึงหมดเลยถูกต้องตามกฎหมายหมดถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึงนะฮะ
อืม
สารที่ส่งไปมันจะไม่เปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ
แต่ทุกคนกลับมาปรึกษาพี่ไม่ได้นะต้องไปปรึกษากับ marketing
<chuckles>
แต่ถ้าไม่เคลียร์ก็พี่ก็จะอธิบายให้ฟังที่คือคุณสามารถที่จะอาทิตย์ละ4 วันที่จะถามพี่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนเช้าคุณสงสัยเรื่องอะไรคุณก็มาถามแล้วก็เดี๋ยวถ้าโควิดเปิดเราก็จะเปิดศูนย์ที่จะสอนใหม่นะฮะ
ค่ะ
หรือบางวิชาเดี๋ยวก็จะมีสอนอยู่ใน Facebook เนี่ยแหละนะฮะ
อืมๆๆๆ
คือเราก็ต้องทุ่มเทไปให้ลูกค้าโดยวิธีการที่เราเป็นโบรกเล็ก
ค่ะ
เราก็ต้องสู้แบบนี้นะฮะถึงเราถึงจะอยู่ได้เข้าใจไหม
ใช่
แล้วเราก็ไม่พยายามดูแลลูกค้าไม่ให้เสียหายแต่ก็มีตลอดนะ
ค่ะ
เชื่อไหมยูน่ะลูกค้าพี่ยังมีติดอยู่เลย5 บาท7 บาทเต็มไปหมดเลย
โอ้โฮ
สมัยเป็นหุ้นเนเชอรัลพาร์คมัน
ค่ะ
เต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับดูทุกตัวเลยแนะนำไปเนี่ยนะที่มาอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
โอ้ไม่น่าเชื่อก็ยังมีลูกค้าเราติด สีชาอยู่55 บาทอะไรเงี้ยนะ
โอ้โฮ
มีแค่ติดทุกราคาถึง TTA ยังมีเลย55นะฮะ
ค่ะ ค่ะพี่
มีติดอยู่ข้างบนหมดนะฮะมีเต็มไปหมดเลยนะฮะ เพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้ลูกค้าจะเข้าไม่ถึงเราเราก็ยังไม่ได้เข้าถึงลูกค้าเพราะมันไม่มีเทคโนโลยีใช่ไหม
ใช่
แต่วันนี้สิ่งที่เราเข้าถึงลูกค้าก็เริ่มเข้าใจนะว่า ไม่ใช่หรอกนะฮะ คุณต้อง stop loss เนี่ย
อืม
แล้วมันก็จะจบนะ
ค่ะพี่ ได้เลย
รวยกระจุกจนกระจายเป็นทั้งโลกนะในอเมริกาก็เหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าคนอเมริกาเขาเสียภาษีเยอะ นะครับ
อืม
เขาเสียภาษีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เอาเงินไปแจกเวลามีปัญหาใช่ไหมแต่เขาแจกเฉพาะคนเสียภาษีนะเขาไม่ได้แจกทุกคนแบบบ้านเรานะแต่บ้านเราอ่ะเป็นเกษตร
ค่ะ
พอเป็นเกษตรแล้วเนี่ยเขาก็ยกเว้นภาษีให้กับการทำธุรกิจเกษตรทั้งหมดเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในภาคเกษตรเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีถูกป่ะ
อืม ค่ะ
แต่เวลามีปัญหาขึ้นมาคุณก็ต้องเงินไปช่วยภาคเกษตรเพราะเขาถือว่าเกษตรเนี่ยต้องเลี้ยงไว้เพราะไม่งั้นจะมีคนสร้างอาหารเข้าใจไหม
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าจนกระจุกจนกระจายในอเมริกามันก็เหมือนกันในประเทศไหนในโลกก็เหมือนกันหมดนะ
ค่ะพี่
ครับมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องธรรมดานะ
อืม ได้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเจอพี่ม่อนตอนทุ่มครึ่ง
ก็ประมาณนี้ ทองคำก็เป็นย่อรองเดี๋ยวเราดูว่าตอนนี้ยังไม่น่ากลัวนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้สะบัดแรงๆลงไปก็ ทุกอย่างอ่ะมันอยู่บนกลยุทธ์อ่ะมันเหวี่ยงลงไปแล้วเราก็ลอง
ค่ะ
แล้วก็ <laughs> ไปไหนสักพักหนึ่งนะ
ค่ะ
สักพักหนึ่งแล้วกลับมาสักชั่วโมงมาดูอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันต้องกลับขึ้นไปปิดข้างบนเนี่ย
ค่ะ
จะกลับมาปิดแต่แถวนี้ก็ได้นะแต่แถวนี้ก็1888เลยนี่ก็เป็นโดจิละนะ
อืม
เป็นโดจิก็ สัปดาห์หน้าก็มีแนวรับ1870เลยนะ
1870โอเค
ไม่ต่ำกว่า1870แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นต่อนะเดี๋ยวคืนนี้เจอกันทุ่มครึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยทุ่มครึ่งค่ะพี่
ครับสวัสดีครับเป็น VIP นะครับลูกค้าบางคนสงสัยเป็น
ได้เลย
VIP นี่เป็นลูกค้าของคุณม่อนนะฮะ
VIP Business Line ใช่ค่ะ
เป็นลูกค้าของคุณม่อนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ส่วนลูกค้าที่ IQP เนี่ย มีคิวอยู่แล้วนะฮะ
<laughs>
มันมีคิวที่เข้าไปอยู่แล้วแต่ช่วงนี้เราเห็นอยู่ว่าลูกค้า
ค่ะ
QIQP เนี่ย เป็นลูกค้าแบบ เดิมๆที่เทรดพวกนี้อยู่เขาเทรดกันได้กำไรกันทุกวันนะ เพราะนั้นเราก็ไม่อยากที่เข้าไป
ค่ะ
แทรกแซงในระบบของแต่ละคนนะฮะ
อืม ค่ะ
ให้เขาทำของเขาเอง
อืม
โอเคนะครับ
ได้เลยค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแล้วก็สำหรับ ชาว VIP Business Line Life อย่างที่พี่นิพนธ์บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเตรียมตัวเจอกัน 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเทรดทองคุยเรื่องทองกันสดๆเลยนะคะพี่ม่อนไปเตรียมพร้อมตอนนี้แล้วล่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะอย่าลืมทุ่มครึ่งนะคะสำหรับ VIP เห็นไหมบอกแล้วเป็น VIP กับรายการ Business Line and Life คุ้มมากๆเลยนะคะนอกจากจะได้คุยแบบเรียลไทม์แบบนี้แล้วนะคะก็ยังมีข้อมูลดีๆมาฝากให้กับพี่ๆได้ตลอดเวลาเลยนะถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราจะมีการเปิดรับสมัครใหม่เร็วๆนี้เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะสำหรับใครที่พลาดในปีนี้ไปนะเอาล่ะสำหรับท่านต่อไปเดี๋ยว